สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานหมวกสวยๆนะคะ จากทีมงานของโรงเรียนเตรียมบัณฑิตนั่นเองนะคะ เป็นโลโก้ของโรงเรียนนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ว่างานจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลย กล้องอาจจะสว่างไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณภาพงานที่ลูกค้าเห็นตอนนี้นะคะ ก็คืองานจริงที่ลูกค้าจะได้เลยค่ะ มาจากทีมงานของโรงเรียนเตรียมบัณฑิตนั่นเองนะคะ งานหมวกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ ที่ลูกค้าเลือกงานสีหมวกนะคะ เป็นงานหมวกสีดำค่ะ งานหมวกปีกหมวกสีดำนะคะ หน้าหมวกเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นงานตาข่ายนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ทางด้านซ้ายด้านขวานะคะ ด้านบนค่ะจะเป็นงานตาข่ายทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทุกใบนะคะจะสามารถปรับระดับศีรษะได้ แกะแป๊กแบบนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนระดับได้เลยค่ะ ระดับนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ศีรษะเล็กศีรษะใหญ่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามีช่องหลายช่องมาก แล้วเวลาใช้งานก็กดเข้าไปค่ะ เขาก็จะแป๊ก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 แบบนี้นะคะ แข็งแรงแน่นหนาแน่นอนค่ะเนี่ยค่ะ แข็งแรงแน่นหนานะคะ ก็สามารถใส่ระบายอากาศได้ดีเลยค่ะ นี่ถ้ามองมุมสูงจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกับงานหมวกทั้งเซตนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาค่ะ หรือถ้าทีมไหนนะคะที่ยังไม่มีแบบโลโก้ แต่มีแค่ชื่อทีม มีแค่ชื่อข้อความนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ สั่งได้ค่ะ อาจจะ แจ้งแอดมินนิดนึงว่าอยากได้โลโก้ที่มีภาพอะไรเพิ่มเติมนะคะ ให้แอดมินเขาลองประดิษฐ์โลโก้ <laughs> ใช้คำว่าประดิษฐ์แล้วกันนะคะ เพราะว่างานทีมที่สั่งโลโก้หมวกนะคะ แต่ละทีมเนี่ยที่ยังไม่มีโลโก้อะค่ะ ก็จะ มีการตัดสินใจ มีการเปลี่ยนแปลง มีการแก้ไขแบบค่ะ สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าชอบ หรือแบบมีแบบในใจที่ชอบอยู่แล้วอะค่ะ ก็สั่งแบบที่ชอบมาได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ผลิตให้โดนใจลูกค้ามากที่สุดไปเลยทีเดียวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานนะคะ ขอบคุณทีมงานโรงเรียนเตรียมบัณฑิตนะคะ งานหมวกเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ไปก่อนนะคะอ้ออย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากได้งานหมวกนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะที่ 0634499282 นะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ งานหมวกขอตัวไปจริงๆแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ